อู้รูปหล่อของแม่ ไปลูกไป come on ไปถอนหญ้า สวัสดียามเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนหายไปสองสามวัน วันนี้ต้มข้าว ต้มข้าวใส่ยอดฟักทอง ใส่บวบไปหนึ่งลูก ถวายแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยาย Vanda ก็จะกินข้าวต้ม <laughs> เดี๋ยววันนี้น้องพิมพ์กลับมาเช้าว่าจะขนขยะไปทิ้งกัน เวทีก็พร้อมค่ะ ถอนหญ้าก็จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่นี้เอง ไม่ถึงครึ่งวัน เช้านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยว รายละเอียดข้างหลังนั้นก็จะมีคนมาช่วยอีกแรงหนึ่ง มันลึกไปกลัว ในรั้วในอะไรเราก็ถ้ามีคนอยู่ด้วยก็โอเค แถวนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ดูเป็นกองๆสิคะเพื่อนๆ <laughs> นั่นพี่เต้าฝังอยู่ใต้นั้นค่ะ พี่เต้าเสียแล้ว ก็นอนติดเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาหลายเดือน นี่ไม่รู้อะไรคะเนี่ย บวบหรือว่าฟักหรือว่าแฟง เมื่อวานเห็นลูกเล็กเขานะ เมื่อวานเห็นลูกเขาอยู่ ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ตาเราไม่ค่อยดี พอเห็นก็โตแล้วค่ะ <laughs> ใน YouTube ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเพื่อนๆเลยค่ะ จะดูแต่คอมเมนต์ตอบคอมเมนต์แค่นั้นพอ ดูทุกอย่างไม่ได้ค่ะ ตามันจะปวด จะปวดตา นี่ค่ะเพื่อนๆดูผลงานของเราสิเนี่ย สวยงามไหมคะ ตากแห้งเลย กลับมาหลายทีละ <laughs> นี่เมื่อวานหลง ไม่ได้ถอนสองสามต้น <laughs> ฟักทองก็ได้กินแต่ยอดค่ะ ก็ยังดีนะคะ ยอดเขาหวานดี ตรงนี้ก็ให้อัญชันขึ้น นี่ กระดังงาไทยของเรา ปีนี้ คิดว่าเขายังไม่ออกดอกนะคะ ยังค่ะ นั่นค่ะ กระดังกระกระดังงาไทย นี่ไผ่จิ๋ว ไผ่จิ๋วอยากได้สัก สามสิบต้น เอามาใส่รั้วทางโน้น เมื่อวานไปดูร้าน ร้านออฮาว่านะคะ สวยนะคะ ของประดับเขาเยอะ เป็นของเก่า โอ้หลายตังค์นะคะน่ะ คิดเป็นเงินละหลายบาท นี่ค่ะ ตากแห้งเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอากอง โอ้ใส่ริมรั้วค่ะ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปลูกริมรั้ว ใส่ริมรั้วก็จะ เสร็จแล้วก็ต้องมาเก็บรายละเอียดนะคะ พวกนี้ค่ะ เถาวัลย์นะคะ <laughs> โอ้มะเขือเทศแล้วกำลังออกดอก รวบรวมพลัง ไม่รู้ลูกเขาจะทำอะไร แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้น้องพิมพ์เขาสอนพิเศษอยู่ค่ะ สอนโรงเรียนอะไรคะ ละมองละแมงอะไรนะคะ สอนคณิตค่ะ น้องพิมพ์เขาก็จบตรี มช ลูกเราก็จบ ก็ตรีเหมือนกัน ไม่รู้ ไม่รู้ลูกเราจะไปทางไหน <laughs> แล้วแต่อนาคต ก็ไหว้อธิษฐานขอพร ขอให้ลูกได้งานดีๆ ขอให้ลูกเป็นเด็กดีพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วค่ะ ยอด อยู่บนนั่นนะคะ สำสานะคะ โอ้โห ท่าทางจะร้อนนะวันนี้ เดี๋ยวเราต้องเริ่มแล้วค่ะ <laughs> เริ่มถอนแล้วค่ะ พุทธรักษาที่ตัดเมื่อวานก็เราเราก็ต้องผึ่งให้เขาแห้งก่อนค่ะ เขาแห้งแล้วเราค่อยมา เอาเข้าเข้าโคน เอาไว้ทำปุ๋ยต่อไป อ้าวข้าวน้องห่าน ต้องเติมก่อนที่แดดจะมา ต้องเติมข้าวให้น้องห่านก่อนแดดจะมา แดดร้อนแล้วทำไม่ไหว วันนี้เอาบวบไปลูกนึง ใส่ข้าวต้มหวานค่ะ ทำรวดเดียว ทั้งผักทั้งไข่ทั้งกุ้ง ดูสิคะเพื่อนๆลูกโตๆ <laughs> แต่บวบนี่ตลกนะไม่ยาวป้อม ลูกป้อมป้อม เดี๋ยวว่าจะแกงเลียงสักวันค่ะ เพราะน้ำนี่มัน น้ำที่เราลดนี่มันน้ำมีปุ๋ยดีมากค่ะ มีจุลินทรีย์ มีใบฉ่ำฉาใบไม้ใบอะไรเยอะแยะ ปุ๋ย ขี้ห่าน ขี้หอย <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าๆค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตของเรา <laughs> ถอนหญ้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ น้องห่านอยู่ไหนนะน้องห่านอยู่โน่น นู่นบน